อันนี้มาดูต้นมะละกอครับติดลูก แต่ลูก ไม่ยาวนะครับ ทีแรกว่าจะฟันทิ้งเพราะว่าเป็นต้นที่เป็นดอกตัวเมีย ลูกจะ ไม่ยาว ค่อนข้างกลม เพราะว่าดอกที่สังเกตเขาจะบิด เขาจะไม่เป็นทรงกลวย แต่เราปลูกไว้เผื่อไว้สามต้นเพื่อคัดเพศมะละกอ อันนี้เป็น เป็นดอกกระเทยหรือดอกสมบูรณ์เพศ เรา เอาไว้ได้ จะเป็นลูกมะละกอที่ยาว แต่ยังไม่ เพิ่งจะออกดอก ยังไม่ติดเป็นผล ก็โตมาทีหลังต้นใหญ่ดี แต่เอาไว้กินได้ครับ ไม่ฟันทิ้ง เพราะว่าไหนๆเขาออกลูกมาแล้ว ต้นนี้ก็เป็นดอกกระเทย ก็จะเบียดกันหน่อยครับแต่เสียดาย ก็เลยไม่กล้าฟันทิ้ง การปลูกมะละกอ พอได้สามเดือนเราก็ต้อง คัดเพศ โดยการฟัน ต้นที่มีดอก ที่บิดๆแบบนี้ ฟันทิ้งไปเอาไว้เฉพาะต้น ที่ว่า เป็นดอกสมบูรณ์เพศ คือดอก เขาจะมีทรงกลวย แล้วก็ มาบิดตอนปลาย ลูกจะยาวตลาดชอบ เพราะเนื้อแน่น และเนื้อหนา ซึ่งมะละกอ ก็ดูแลปลูกค่อนข้าง ยากสำหรับดินเหนียวครับพื้นที่แถวนี้เป็นดินเหนียว ถ้าลดน้ำมากรากเน่า ใบก็จะเหลือง อันนี้ใบไม่เหลืองนะครับ ใบจะเหลืองและเน่า รากเน่าโคนเน่าตายไปเยอะก็มี แต่ถ้าเป็นดินทรายดินร่วนปนทรายก็จะ ไม่เป็นไร เพราะน้ำจะไม่ขังเช่นฝนตก ครับก็พามาดูแค่นี้ครับ การคัด เพศมะละกอ ถ้าเราตัดทิ้งต้องตัดทิ้งตอนยังไม่ออกเป็นผล ก็จะได้ไม่เสียดาย